ภารกิจวันนี้นะครับ ตามหาอาหารเย็น ในวันที่ สอบกพและอุดรรถติด ตามล่าหาอาหารเย็น ไปกัน ใครมาจอดตรง19วะ โอ้ <laughs> น่าจะสั่งป่นปลามากินกับอะไรต้มไก่แบบ แล้วมากินอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวเดินดู
หรอถ้ามีป่นปลาแล้วอะไรอย่างหนึ่งดี ไม่มีน้องไก่ทอดไม่มีน้องไก่ทอด
นู่นอยู่ฝั่งนู้น
หรอ
เดินตรงไปนู่น
โอเค ก็เมื่อกี้นี้ก็มีอยู่ไก่ต้ม
จะเอาไก่อะไร
ไก่ต้ม
เอาคือว่าจะเอาไก่ทอด
บอเอาต้ม
เอาก็เอาไปแยกย้ายเดี๋ยวมาจะไปซื้อ
โอเค โอเค ป่นปลา ท่านกินอะไรลูก
ข้าวป่นกบอ่ะ เผ็ดไหมคะ ป่นกบเผ็ด
ป่นปลาทู อันนั้นอ๋อไม่แมงดาเนาะ
จ้ะไม่แมงดา
ข้าวมะลิหนึ่ง
40จ้า
เอาไก่น่องหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ ไม่ครับ ถุงเท่าไหร่ครับ กับ
แตงโมให้ลูกด้วย
แตงโม
แตงโมให้ลูกด้วย
อันนี้เอาไหมอันนี้แตงไทยไม่เอา
ไม่เอาแตงไทยไม่เอาเอาสับปะรดอันหนึ่ง
สับปะรดแตงโมสามถุงเท่าไหร่
ถุงละ 20
ถุงละ20 3ถุง60
10นี่ แตงโมถุงหนึ่งด้วยจ้ะ ไม่ต้องต่อเขาไม่ลด
เจ้าน่องไก่มันไม่อันนั้นเนาะมันไม่ฟูฟูเหมือนเดิมเนาะ
ได้อยู่
หรอ
เจ้านี้แหละ
หรอ ตลาด อันนี้ก็รถติด อันนี้รถติดเพราะรถกลับรถ ซ้ายมือเรานะครับนี่คือทางออกสกล ทางออกสกลนคร ขวามือเราตอนนี้ก็คือทางเข้าอุดรนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสามแยกยูดีทาวน์นะครับ สามแยกยูดีทาวน์ วันนี้สอบกพนะครับอุดร รถจะเยอะเป็นพิเศษหน่อยทั้งกลับทั้งนอน วันนี้วันที่3นะครับ3 สิงหา นี่กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเลี้ยวเข้าร้านละโอเคขอบคุณนะครับกดฝากแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
เปิดไฟหน้าบ้านหน่อยลูก